นี่ก็คือสำรับติ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
สำ
สำรับติงอยู่กับพวกเราในรายการ
มือ
มื้อนี้
มือ
นี้
React
ครับเปียชาครับ
อิงฟ้าค่ะ
วิวจ้า อ่ะวันนี้นะจ๊ะพวกเรามา
อ่ะ
React เป็น
เป็น OST
OST
จ้า
อย่า
ของภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
ของ ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่แบบว่าเป็นลูกหนาม
ที่เริ่มฉายวันนี้เลย
แรก
ใช่
หนามหนามเลย
นั่นก็คือเรื่องวิมานหนามนั่นเองครับ
เอ อ
เหมือนวิวาห์นะครับ Rain Wedding นะฮะของคุณเจฟซาเตอร์นะฮะ
เชฟซาร์
อย่า
อุ้ย
โอ้แต่อันนี้เป็นมาเนี่ยเป็น lyrics นึกออกปะ
อ่า
แล้วก็มาฟังเนื้อเพลง
ใช่
อ่า
เป็นซีนที่แบบว่าเฉลยอะไรบาง
เปล่า
อ๋ออ่าอ่า
อย่างอาจจะเห็น
อ่าไปดู
อ่ะ
นั่นตากับปากคุณเขาเหรอน่ะ
แต่ว่าเหมือนปะน่าจะเจฟแหละเพราะว่ามี
เจ๊หมดเลย
ใช่
แนวเศร้าๆนะโอ้ยเปิดปากพลิก
อ๋อก็มีอะไรให้ดู
โอ้ยแม่ห้องสอน
ใช่ใช่แม่ฮ่องสอน
ถึงทองคำ
อ๋อเขาชื่อทองคำไงที่เจฟเล่นเป็นทองคำ
ท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมาย
เฮ้ย ดีอ่ะ
ทันได้ฝนกลับรังแก เหยียบดวงใจ ฝนร่วงโรยต้องรักลงเลย ไม่มีรักจริงจากใจ จากผู้ใด
เฮ้ยอันนี้ก็ได้อีก feel หนึ่งเหมือนกันนะ
แต่เมื่อฉันได้พบเธอ ลมฝนที่ได้เจอมันก็เปลี่ยนไป จากเคย ลมพัดแรงเท่าไร ปีกและบานเท่าใดแต่เมื่อฉัน มี เธออยู่
โอ้
โอ
ย้
อย่ามาฝนเทลงมา
อินเตอร์มาก
ด้วยพร ให้ความรักเราทั้งสองครองเข้าไป ในรังดอนหากเจ้าไหล หากเจ้าไหล จงยื่นมือให้ฟ้าทันเธอฝนที่เทลงบนมือเราดังงานวิ วา
โห
หากวันใด เจอพายุ คงไม่กลัวสักเท่าไร
โห detail เลิศว่ะ
ต่อให้ฝนสาดดวงใจ รักจากเธอนั้นปลอบฉันหากเจ้าไหล หากเจ้าไหล
ขนลุกอ่ะ
จงเต้นรำยามฟ้ากระหน่ำขอแค่มีเธอทุกวันก็เป็นเหมือนวิวา
เฮ้ย อุ้ย
รักที่เคยได้พบและผ่าน ในวันนี้เป็นดังเงา เฝ้ารังควาน ขังฉันอยู่ในกรงน้ำตา แต่เธอพาใจฉัน ออกมา แต่เมื่อฉันได้พบเธอ ลมฝนที่ได้เจอมันก็เปลี่ยนไป จากเคย ลมพัดแรงเท่าไร ปีกและบานเท่าใดแต่เมื่อฉัน เธอ อยู่ ยามเมื่อฝนเทลงมา เราฟ้านั้นอวยพร ให้ความรักเราทั้งสองครองคู่ไป นิรันดรหากเจ้าลายหากเจ้าลายจงยื่นมือให้ฟ้าแทนเธอฝนที่เทลงบนมือเราดังงานวิวาห์ หากวันใด เจอพายุ คงไม่กลัวสักเท่าไร ต่อให้ฝนสาดดวงใจ รักจากเธอนั้นปลอบฉันหากเจ้าลายหากเจ้าลายจงเต้นรำยามฟ้ากระหน่ำขอแค่มีเธอทุกๆวันก็เป็นเหมือนวิวา
อืม <laughs> ธรรมดาแบบธรรมดาเลย
โห
ชอบมากเลยอ่ะ แค่มีเธอทุกวันมันก็เหมือนวันวิวาห์แล้วอะ
ใช่แล้วชอบท่อนนั้นมากที่ฝนตกลงมาดังวิวาห์คือเวลาเราแต่งงานนะก็คือจะมีการแบบรดน้ำ
ที่ อ่า วีว่า
เออ
อ่ารถน้ำ
สังอ่ะ
น้ำสั่งน้ำสั่ง
สั่ง
เออเหมือนวันเนี้ยคือวันวิวาห์ของเราแล้วต่อให้แบบว่าเจอฝนกระหน่ำเออแบบเรื่องราวที่ไม่ดีแค่มีเธออยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม ความทำอีกอย่างหนึ่งคือพี่เจฟเขาจะเป็นคน produce เองทำอะไรเองทุกอย่างหมดเลยทั้งเนื้อเพลงหรืออะไรประมาณนั้น
อืม
ก็ดูเป็นสไตล์เขาเนาะหมายถึงว่าแบบ
ทั้งหมดเลย ใช่
เวลาตอนที่เราฟังเรารู้สึกถึงเจฟซาเตอร์
ชอบความผสมผสานที่เขาเอาแบบ
อืม
ภาษาเหนือเข้ามาด้วยเพิ่งรู้ว่าขึ้นที่แม่ฮ่องสอน
อืม
เพลงดีมากเลยแล้วก็แบบว่าพี่ชอบที่เขามีความเป็นตัวเองอยู่ข้างในใช่ปะเพลงเนี้ยมันเลยดูแบบว่าผสมผสานอะมันดูประยุกต์
อืม เออ มันดูไปอยู่
เพราะด้วยเนื้อเพลงที่มีภาษาพื้นเมือง
พื้นเมือง
บวกกับวิธีการร้องที่
ของพี่เจฟ
ใช่มันเลยดูความอินเตอร์
อ่า เออใช่
ไอท่อนฮักเจ้าร้ายฮักเจ้าร้ายเออท่อน
เออบางท่อนเราจะรู้สึก ว่ามันแบบ
ใช่
นั้นอะ
ดูแบบคินเทอร์มาก
อินเตอร์มากตอนก็เยียมาฟนเทลงมาคือแบบ
เออ เทลงมา เออ มีความแบบ
เป็น
ถ้าไม่อิน
มันเป็นสไตล์เขาเลยอะ
ใช่ถ้าไม่สไตล์อินเต่อร์จริงๆมันจะเป็นแนวลูกทุ่งไปเลยอะไรประมาณเนี้ย
ใช อ่าว่า
ด้วยเนื้อเสียงเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอะ
โอ้แต่บอกว่าเป็นลายเขาชัดจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่เพลงพี่เจฟอะจะออกแนวลูกทุ่งทั้งหมดเลยถ้าคนเป็นลูกทุ่งไปร้องอะ
ป๊อปอยู่ อืม
จะสามารถร้องเป็นลูกทุ่งได้เลยอย่างตอนอะไรนะซ่อนไปหาที่ร้องพี่อิงฟ้าเอาไป
อืม
อืม
ร้อง ก็เป็นลูกทุ่งได้เลยอันนี้ก็เหมือนกันครับความรู้สึกผมนะ
อืมแต่ด้วยความที่พี่เจเขามีความอินเตอร์
อืมอินเตอร์ถูก
มันก็เลยไม่ได้ออกลูกทุ่งขนาดนั้นเออใช่
ใช่สไตล์เขาชัดด้วยแหละอืม
แต่ถ้าแบบว่านักร้องลูกทุ่งเอาไปร้องน่าจะเพอไปอีกแบบหนึ่งนะจริง
เออใช่ได้อีกเวนึง
เมื่อกี้เอาจริงๆอะฟังทั้งหมดเมื่อกี้มันจับใจความไม่ได้ขนาดนั้นมันได้แค่บางประโยคอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ร้องไห้อะ
ๆอืม
ไม่รู้ว่าเพราะเสียงเขาหรืออะไรก็ตามมันทำให้มันอินมากแล้วมันรู้สึกว่าเศร้าจังวะ
เออสำหรับแต่ว่าสำหรับฉันรู้สึกว่ามันสื่อมากว่าสองคนนี้รักกันจริงอะ
โอ้แต่เสียงเขาดูเจ็บปวดมาก ใช
แบบ
เหมือนเขาสื่อมาถึง่เราโดยที่จริงๆพี่ยังไม่เข้าใจเนื้อเพลงขนาดนั้นเลยอะแบบว่ามัน
อืม
มวลรวมทั้งหมดที่นั่งฟังแล้วก็แบบตัว MV ของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
อืม
คือเหมือนกับเพลงเนี้ยเขาร้องในฐานะ ที่เขาเป็นทองคำไหมนะเออแล้วคน
ทองคำเขาในเรื่อง
ที่ตุยเย่คือพี่เสกถูกปะเออแล้วเขาก็ส่งสารนี้ไปถูกไหม
อืม ท่อน ใช่แล้วท่อนนั้นเจ็บปวดมากท่อนที่ขอแค่มีเธออยู่อ่ะ
อืม อืม
แล้วเหมือน การร้องของเขามันเริ่มแบบตะโกนหมายถึงมันไม่ได้บีแต่หมายถึงว่ามันเหมือนตะโกนมาจากเบื้องลึกของหัวใจคือซีนที่เปิดฝาโลงมันจะมีคำว่ามีเธออยู่แต่ถูกขีดค่าเพราะแล้ว
อ่า เออ เออ
อืม
มันคือเป็นซีนที่แบบมันไม่มีเธอแล้วอ่ะ
ใช่
อืม
เขาไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว
อืม
โคตรเจ็บเลยอ่ะ
ฉันไม่อยากคิดสภาพตอนที่ไปดูเลยอะ
ไปดูวิมานหนามเออ
ฉันดูแน่
ใช่เป็นหนังที่คู่ควรในการดูสุดเลย
อืมคือตอนนี้
ว่าแต่ตอนนี้แบบ ทุกคนรีวิวกันอย่างฉ่ำมากว่าดีสุด
ใช่ใช่แล้ว
คือเราก็ต้องเอาตัวเองไปสัมผัสไง
ๆอ่าใช่
ทีมงานคือตั้งใจมากๆ คือด้วยความที่มีเพื่อนรุ่นน้องที่ทำงานอยู่
อืม
GDH
อืม
แล้วเขาก็ลงแบบรีวิว ไม่กล้าอ่านทั้งหมด คือดูรูปผ่านๆมาแต่ขอไปดูหนังก่อนแล้วค่อยไปตั้งใจอ่านรีวิวของทีมงานอีกทีนึงแต่มันเป็นการเดินทางที่
อ่า อืม
เหนื่อยแต่ว่าทุกคน
อืม
happy มาก
อืม
แล้วนักวิจารณ์ภาพยนตร์หลายๆคนที่พี่ไปดูมาเขารู้สึกว่าอยากยกให้เรื่องเนี้ย
อ่า
เป็นหนังไทยที่มันก้าวข้ามความเดิมๆของหนัง
อ่า
อ่าฉีก
ไทยคือยก
ฉีก
ใช่ฉีกให้
ฉีกเวหนัง
อืม
เป็นแบบ the best ของหนังไทย
หนังไทยไปเลย
of the year เลยคือ
เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าจะสมคำล่ำลือไหม
โอ้จริง
เพราะว่ามันจะมีเพจหนึ่งที่ชมยากมาก
ใช
แต่
แต่
่
เขายังชมก็
เขาชมใช่ไหม
อืม
เลยแบบโอ้
แล้วแบบว่า
พลาดไม่ได้
หนังน่าจะดีมากๆถ้าลองได้ไปสัมผัสแล้วยิ่ง OST เป็นแบบเนี้ย
อืม
เอางี้กลัวสมมติว่าเราไปดูหนังมาแล้วแล้วเรามาดูอีกรอบอะ
อืม
อืม
มันต้องอินมากกว่าเดิมแน่ๆเลยอะ
มันจะอิน มันจะอินมากกว่าเดิม
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ GDH อ่ะ ออกจากกรอบของตัวเองอะ
เออไปฟังของพี่คนที่เขียนบทอยู่ว่า
อืม
อืม
เขาบอกว่า เขาอยากจะเอาความไม่เท่าเทียมอะมาครอบตรงนี้แล้วให้มันสื่อสารออกไป
อืม
อืมเป็นการ
อันนี้แบบรู้สึกแบบชอบเออ
สะท้อนไปเลยให้มันเห็นไปเลย
อืม
ชอบแต่ว่าเพลงเนี้ยคือผมอะ ฟังอะมีความรู้สึกแรกอะเหมือนกับตอนที่ฟังเพลงรักแท้
อืม อืม
อ่า
เพลงรักแท้สำหรับผมคือรักมากจริงๆอะ
รักมาก
ใช
รักมากแล้วอันเนี้ยคือผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าโ
่
ว่ารักมาก
คตรรักเลยรัก
อืม
โคตรรัก
มากๆเออ
รักคนคนนี้มาก
ใช่ มันจะเป็นคือมันดูเป็นเพลงรักอะแต่ว่าเขาสื่อออกมาว่ามันเป็นรักที่ไม่มีเขาแล้วอะ
อืม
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 ระหว่างทางรักมันไม่ง่ายเลยอย่างท่อนที่อันเนี้ยใช่ป่ะยามเมื่อฝนเทลงมาก็คือแบบว่าฝนอะสำหรับพี่อะพอมันเทลงมาหนักๆมันเหมือนปัญหา
เออ อืม อ่าอ่าอ่า
แต่เขาก็มองให้มันเป็นแง่ดีก็คือเหมือนเราคิดว่ามันคือคำอวยพรแล้วกันฟ้าอวยพรให้เรานี่คือน้ำสังเหมือนงานวิวาห์คือมองร้ายให้กลายเป็นดีแล้วรักกันมากๆแบบต่อให้เจอปัญหาอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เราก็จะมองมันให้มันแบบเป็นพลังอะไรประมาณนั้นอะ
อ่าใช่มองให้มันเป็นมุม positive มากที่สุดอื่ม
ใช
ไม่รู้ว่าหนังจะ dark แค่ไหนนะคะคิดว่าน่าจะ
ใช่
dark มาก
ใช่
ระดับหนึ่ง
ก็
อ้า
ฝากด้วยฮะทุกคนอ่ะ
ฝากเพลงนี้ด้วยนะ
ฝากเพลงนี้ด้วยก็ชื่อเพลงว่าเหมือนวิวาห์นะครับ Rain Wedding ของ Jeff Satur นะฮะแล้วประกอบภาพยนตร์วิมานหนามนะครับ The Paradise of Show นะฮะ
อืม
ครับผม
Yeah
ยังไง
ตอน
ฝากด้วยนะ
ฝากด้วย
นี้เข้าลงแล้วนะสามารถไปดูได้แล้วอืม
ไปดูกันได้นะคะ ก็อ่ะวันนี้พวกเราไปก่อนดีกว่านะคะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ ไลค์กดแชร์กด subscribe
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งมือหน้าสำหรับติ่งจะมาเสิร์ฟก็กดติดตามชมนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
กระดิ่ง บ๊ายบาย